โอ้ยพี่น้องจ้า นึ่งข้าวเหนียวแต่เช้าเลยพี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย เดี๋ยวคนข้าวเหนียวก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ พุ้นน่ะ เจ้าเบิ่งกล้วยข่อยมันน่ะ เต็มมาญาเด้ กล้วยก็ได้ <laughs> นึ่งข้าวเหนียวกินแล้วแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย มาคนๆ ก่อน คนความร้อนออกเด้อค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะติด มันบ่ มันชื้น น้ำมันนี่เนาะ คนๆ คนๆ มันเนาะพี่น้อง อยู่ทางเชียงรายนี่กินข้าวเหนียวดีดีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> กินข้าวเหนียวดีแท้ๆ แซ่บเนาะ กินกับส้มตำ ทอดไก่ แกงอ่อม แกงเนื้อ ยังลาบเลิบก้อย ยัง โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง มันต้องคนๆ ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ให้ไอมันออกเนาะ เหนียวเนี่ย ให้ไอมันออกเด้อ เบิ่งกล้วยด้วยเนี่ย เยอะแยะไปหมดแล้วกล้วย เดี๋ยวนี้จะทำไอ้กล้วยตากสักหน่อยไหมเนี่ย ถ้ามีแดดเนาะ เดี๋ยวทำกล้วยตาก คนข้าวเหนียวให้ไอมันออกนะคะพี่น้อง แล้วเราก็หยิบใส่กระติกเด้อค่ะ มีผ้ารองเด้อค่ะ ผ้าแบบเฉพาะใส่ข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้อง เทิน เห็นบ่ เออ ไหนชิมมึงดู แซ่บบ่ <laughs> กระทากระทา ข้าวเหนียวมันจะเป็นข้าวเหนียวเก่าสักหน่อยเดียว มันจะแข็งสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้จะไปสีอีกกระสอบหนึ่งแล้ว ข้าวเหนียว เดี๋ยวพี่เพิ่นจะไปสี กระสอบหนึ่งก็กิน กระสอบปุ๋ยอ่ะ กินหนึ่ง โอ้ หลายเดือนก็กินเทื่อหนึ่งอ่ะ กินอยู่ได้นาน หลายเดือนอยู่ บ่ได้ซื้อเด้อข้าวอ่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่ได้ซื้อเด้อ เพราะว่าพี่เขาไอ้มีนาให้คนเช่า บางรายก็ให้ข้าวมากินนำ เอาข้าว บางรายก็เอาตังค์ เนี่ย ส่วนบ้านเฮาก็ข้าวสวย ข้าวเจ้า นะ แล้วเฮาก็ปิดแล้วพี่น้อง ปิดแล้วที่เฮาก็ฝามาปิด ทั้งเหนือ ทั้งเหนือเด้อ นี่ มีที่นึ่งข้าวเหนียวพร้อมเด้อพี่น้อง เอ้ย สุดยอดเลย <laughs> กล้วยหลายหลายพี่น้องเบิ่งเด้อ น่ะ โอ้ย บ่อึดกล้วย <laughs> ของ